โอ้บรรยากาศ จะรอดบ่เนาะพี่น้องครับผมนะครับ ดูครับ สวัสดีครับผมสวัสดีไปทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านเด้อครับผม สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวน้ำเด้อครับผมนะ จำเรียบซูนไม่เอาบางปูนขแม่กัมพูเชียพองผัด โอ้บัดดูบรรยากาศครับผม ทีมงานโชว์วีระชัยจะรอดไหมเนาะครับผม ก็ยังอยู่ที่วัดดอนทองตำบลดอนทองอำเภอ หนองโดนจังหวัดสระบุรีครับ วันนี้ก็จะอยู่ถึงจน ทีมงานชอวีระชัยลองเสียงลองซาวนะครับระบบเสียงของ อทีมงานเนาะ แต่ไม่รู้ว่าทางเจ้าภาพจะให้ลองตอนไหนครับผมบรรยากาศช่วงประมาณ จะสี่โมงครับที่ผมถ่ายตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะรอดูตอนทีมงานลองเสียงนะครับ เดี๋ยวพาชมระบบคร่าวๆก่อนแล้วกันครับผม ขุมพลังวันนี้ก็ประมาณหกสิบตัวนะครับ แร็กละสองแท่นนะครับก็ สามสิบแร็กนะครับ หกสิบตัวชาตรีซาวครับผมนะครับ สวยงามครับ เรียงกันเป็นตับเลยครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยว น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆแล้วครับที่ทีมงานจะได้ลองเสียงลองซาวครับ ตอนนี้ก็กำลังแก้ไขด้านหลังอยู่นะครับ แนวละสองดอกนะครับ ดูการต่อนะครับ ต่อแบบบริดนะครับ บริดโมโนนะครับ ประมาณนี้ครับ บริดโมโนครับ สวยงามครับ แผ่นยาวๆนะครับ เอกลักษณ์ของทีมงานเขาเลยครับ สวยงามครับเอกลักษณ์ของชอวีระชัย ระบบเสียงของชาตรีซาวนะครับ ดอกลำโพง ตู้เบสข้างละสี่สิบแปดใบนะครับสี่สิบแปดดอกนะครับ สี่สิบแปดใบสี่สิบแปดดอก ดอกก็จะมีของชาตรี ซาวแล้วก็ดอกไอบ้าด้วยยี่สิบเอ็ดนิ้วครับเซตนี้เป็นดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วเด้อพี่น้องครับลงงานวันนี้นะครับเก้าสิบหกดอกนะครับ เป็นกระแทกข้างนะครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะ โลโก้ของชาตรีซาวนะครับ ฮอนเป็นแบบกระแทกนะข้างละแปดใบแปดตัวนะครับ ไฟ strobe ไฟ strobe ฝั่งละสอง นะครับ ไฟ strobe บนฮอนนะครับ แล้วก็เสียงแหลม เสียงแหลมสี่กล่อง ครับ สี่กล่องกล่องละหกตัวนะ อ้าวสตาร์ทเครื่องปั่นแล้วพี่น้องนะครับ น่าจะได้ลองเสียงเร็วๆนี้แหละงั้นอ่ะเครื่องปั่นเดินเครื่องแล้วครับ เครื่องปั่นวันนี้สองตัวนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอส กับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ แอล เอส นะครับของเดนโยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อ่าอ่าเดินต่อระบบ ไฟ อ๋อไปลิงก์กับเครื่องปั่นแล้วครับลิงก์เครื่องปั่นหมดแล้วนะครับ กระแสไฟเป็นใช้เครื่องปั่นหมดเลยครับ ตอนลองก็ ต่อทางอ่า ไฟวัดนะครับ กำลังเช็คกระแสไฟอยู่ครับว่าได้หรือไม่ได้ครับ โอเคกระแสไฟผ่านนะครับ อุปกรณ์เครื่องฉายโปรเจคเตอร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับเก็บไว้ที่ศาลานะครับ เดี๋ยวเราค่อยชมตอนลองเสียงนะครับ ว่าจะสะเทือนขนาดไหนนะครับ อ่ะสักครู่พี่น้อง อ่ะฟังเสียงครับพี่น้องครับ ระบบเสียงของชอวีระชัยครับ